ถ้าพูดถึงไอดอลที่เป็นตัวแม่ด้านแฟชั่นในยุคนี้ ชื่อของ Jennie คิมหรือ Jennie แบล็คพิงค์ต้องขึ้นมาเป็นอันดับต้นๆแน่นอน สไตล์การแต่งตัวของเธอไม่ใช่แค่การใส่เสื้อผ้าแบรนด์เนมให้ดูแพงเท่านั้น แต่มันคือการผสมผสานระหว่างความหรูหรา ความเท่ และความแสบซ่าเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็นเอกลักษณ์ที่เรียกว่า Jennie สไตล์วันนี้อาม่าพามาเจาะลึกกันว่าทำไมสไตล์การแต่งตัวของเธอถึงสนุกและทรงอิทธิพลขนาดนี้ Jennie เป็นหญิงสาวที่มีรูปลักษณ์และมีบารมี ที่เหมาะสมและเข้ากันกับแบรนด์หรูอย่างชาแนลได้อย่างเหลือเชื่อ เธอสามารถหยิบทวีตแจ็คเก็ตที่ดูเป็นผู้ใหญ่ แต่มา match กับกางเกงยีนขาสั้นหรือรองเท้าผ้าใบ ใส่แล้วอู้หูทำให้เธอดูเด็กลง และมีความเป็น street fashion มากยิ่งขึ้น ความเก่งของ Jennie ก็คือทำให้ความหรูหราดูเข้าถึงได้ และก็น่าใส่ตาม ไม่ใช่แค่ชุดที่อยู่บนรันเวย์เท่านั้นนะจ๊ะ ในช่วงแรก ๆ เราจะเห็น Jennie ในลุคสไตล์คุณหนูไฮโซ เป็นยังไงจ๊ะสไตล์คุณหนูไฮโซก็เป็นแบบนี้คือว่า Jennie เขาก็ใส่เสื้อเป็นแบบลุคเสื้อ crop ก็คือเสื้อที่เอวลอย แล้วก็กางเกงเอวสูง และก็ใช้ไอเทมจากพวกโบติดผมผืนใหญ่ ๆ ที่เรียกกันว่าสไตล์ old money แบบวัยรุ่น สไตล์นี้ทำให้สาวๆทั่วเอเชีย ไปหาไปซื้อมาติดตาม มาตามติดกันเลยก็คือติดซื้อโบอันใหญ่ๆนั่นแหละ มาติดผมกันแบบ Jennie กางเกงทรงกระบอกที่ Jennie ใส่ก็ทำให้ขาดูเรียวยาว สาวๆใส่กันทั่วบ้านทั่วเมืองเลยจ้า และในช่วงคอนเสิร์ต Born Pink เราได้เห็น Jennie นำเสนอสไตล์ Balletcore คือแฟชั่นที่ได้แรงบันดาลใจจากนักบัลเล่ต์ Jennie มาในชุดกระโปรงสั้นๆ ฟูๆ ถุงเท้าข้อยาว และการถักผมเปียติดโบเล็กๆ ทั่วหัวน่ารักน่ารักเทรนด์นี้ก็เลยกลายเป็นไวรัลระดับโลก ทั่วบ้านทั่วเมืองหันมาแต่งตัวแบบนักเต้นบัลเล่ต์และติดโบตาม Jennie กันหมด แม้แต่แบรนด์เสื้อผ้า fast fashion ก็ยังต้องผลิตตาม Jennie เลยนะจ๊ะ และแฟชั่นอีกอย่างของ Jennie ที่บรรดาแฟนคลับและช่างภาพตั้งตารอมากที่สุดก็คือแฟชั่นสนามบินหรือ Airport Fashion นั่นเอง อันนี้เป็นรันเวย์ส่วนตัวของ Jennie เขานะ เพราะอะไรเพราะลุคของ Jennie จะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอย่างสนุกสนาน อย่างในวันสบายๆ Jennie ก็จะใส่ชุดวอร์ม sweatpants แต่ต้องเป็น oversize ที่ดูเท่ ส่วนวันไหนเป็นวันที่เท่ Jennie ก็จะใส่กางเกงหนังหรือแจ็คเก็ตวินเทจ และก็มีความลับอีกอย่างหนึ่งนะจ๊ะ ความลับของ Jennie Jennie ชอบผสมผสานเสื้อผ้า high-end กับแบรนด์ local หรือของวินเทจที่เธอไปขุดเจอมานั่นเอง เรียกว่าเธอเจออะไรเธอก็เอามาใส่จ้ะ และก็ Jennie เป็นผู้หญิงที่กล้าลองสิ่งใหม่ๆ Jennie ไม่ได้หยุดอยู่แค่ลุคหวานๆหรือหรูๆเท่านั้น แต่เธอยังกล้าใส่ชุดที่ปราบเซียน เช่น สไตล์ วาย ทู เค เสื้อผ้าสีสันฉูดฉาดกางเกงเอวต่ำ และแว่นตาทรงล้ำสมัย ที่ตัวเธอเองร่วมออกแบบกับ Gentle Monster อีกด้วย และยามใดก็ตามที่ jennie ต้องเดินเฉิดฉายโฉบเฉี่ยวบนพรมแดง ไม่ว่าจะเป็นงาน Met Gala หรือ Cannes Film Festival jennie ก็จะมาในลุคที่เรียบง่าย แต่ less is more คือน้อยแต่มากเรียบแต่โก้จ้า และเมื่อถึงเวลาที่ jennie จะต้องเดินเฉิดฉายบนพรมแดง เธอก็จะมาในลุคโฉบเฉี่ยว ไม่ว่าจะเป็นงาน Met Gala หรือ Cannes Film Festival ที่ jennie ก็มักจะมาในลุคที่เรียบง่าย แต่ less is more คือน้อยแต่มาก เรียบแต่โก้จ้า และไม่ว่า jennie จะหยิบจะจับอะไรมาใส่ แม้ว่าจะเป็นสิ่งของแปลกๆ หรือของที่คนมองว่าเชย แบบเชยแบบสุดๆไปเลย แต่ jennie ก็จะเปลี่ยนสิ่งนั้นให้กลายเป็น must have item ทันที ตัวอย่างแว่นตาทรงแปลกๆ เสื้อผ้าลายตารางขาวดำ หรือแม้แต่การติดกิ๊บเรียงกันหลายๆตัวบนศีรษะของเธอก็ตาม ซึ่งเสน่ห์ที่แท้จริงของการแต่งตัวแบบ jennie ก็คือความมั่นใจนั่นเอง jennie พกความมั่นใจมาเกินร้อย เรียกว่าเธอไม่ได้แต่งตัวตามเทรนด์หรอก เทรนด์ไหนปีไหนใครเขาฮิตอะไรสีอะไร อย่าหวังเลยว่า jennie จะแต่งตาม แต่ jennie จะกำหนดตัวเองก็คือเป็นคนสร้างเทรนด์ขึ้นมาว่าเธอจะแต่งอะไรอะไรของเธอ ตามที่เธอชอบ jennie เคยให้สัมภาษณ์ว่าเธอสนุกกับการลองอะไรใหม่ๆเสมอและก็ไม่กลัวที่จะผิดพลาดอีกด้วย นี่ก็คือเหตุผลที่ทำให้แฟชั่นการแต่งตัวของ jennie นั้น ดูน่าสนุกตื่นเต้นเร้าใจอยู่ตลอดเวลา และสาวๆคนไหนอยากมีเสน่ห์อยากมีความเท่และก็มั่นใจแบบ jennie ก็ต้องเริ่มต้นลองหยิบเสื้อผ้าแนวที่ขัดกัน แบบสีขาวกับสีดำอะไรนี้ก็ได้ค่ะเป็นสีที่ขัดกันมา match กันให้หรูให้เท่หรือว่าเอาหวานมาผสมกับเปรี้ยวก็ได้ แต่เราต้องมั่นใจก่อนเป็นอันดับแรกเลย รับรองว่าสาวๆจะได้ลุคที่ดูมีสไตล์แบบ jennie อย่างแน่นอนจ้ะ มาต้องบอกว่าก่อนหน้านี้มาหายหยุดไปคือหยุดงานแต่ป้าหนึ่งเพราะว่ามาไปต่างประเทศไปญี่ปุ่นมาไปดูหิมะมาไปแอบเล่นหิมะขาวๆมานิดๆหน่อยๆแต่เขาเขาบอกว่าหนาวมากๆเลยดิมากลับมาแล้วก็เลยมาทำคลิปเพิ่ม และมาก็เอาหิมะมาฝากทุกคนด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้มาไปก่อนนะ เดี๋ยวพบกันคลิปหน้าสวัสดีจ้า